สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเราอีกแล้วนะคะเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะรถ Toyota Altis นะคะคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะสีน้ำตาลสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไมล์วิ่ง สองแสน โลนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่ง สองแสน โลนะคะคุณลูกค้าขารถปี สองพันสิบห้า นะคะไมล์วิ่ง สองแสน โลกับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี สีน้ำตาลสีนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังกันค่ะ คันนี้นะคะเดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะคุณลูกค้าขานะคะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะรถเดิมทุกจุดนะคะคันนี้นะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะคาดสามเส้นอย่างนี้เลยสวยๆเลยคุณพี่ขา นะคะป้ายทะเบียนนะคะสี่กไก่ททงนะคะเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้กันเลยนะ บอกเลยนะคะว่าสวยนะคะทุกมุมมองสวยทุกจุดนะคะ Altis คันนี้บอกเลยนะคะ ยางมิชลินนะคะคุณลูกค้าขายางมิชลินอย่างดีนะคะ ดูเลยนะคะคุณลูกค้า ปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้นะคะล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะพร้อมยางปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้นเลยคุณพี่ขาดูเลยนะคะว่าสวยจริงๆคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างนะคะคุณลูกค้าขา ภายในนะคะโอเคเลยนะคะคันนี้นะคะภายในเป็นโทนสีเบจนะคะตัดด้วยคอนโซลสีดำอย่างนี้เลย นะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะตรงนี้ กระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าค่ะ นะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ เครื่องเล่นนะคะ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะเสียบได้หมดเลยตรงนี้นะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะคะ เบาะหนังนะคะสีเบจแท้จากโรงงาน นะคะเบาะหนังแท้เลยนะคะคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะโตโยต้าอัลติสนะคะหลายคนสงสัยนะคะว่าใช่รถแท็กซี่หรือเปล่า รับประกันเลยนะคะว่ารถของเรานะคะเป็นรถบ้านแท้นะคะทุกคันไม่มีนำรถแท็กซี่นะคะมาดัดแปลงสภาพรถแน่นอนนะคะตรวจพบเจอนะคะเรายินดีคืนเงินกับลูกค้าเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกล้าการันตีได้เลยนะคะคุณพี่ขา ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ พร้อมกรอบโครเมียมคาดยาวอย่างนี้เลยนะคะ คิ้วโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยคุณพี่ขานะคะสัญลักษณ์นะคะ Corolla Altis นะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเสด็จถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คุณพี่ขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จองวันนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งหาท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เซ็นไฟแนนซ์เพียง สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นั่งรออนุมัติได้เลยชิวๆนะคะ คันนี้นะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะคะ เงินจอง หนึ่งพัน บาทก็ได้คืนไป นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนะคะ กับรถที่มี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาลองขับนะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และคลิปรถดีๆที่จะไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ